คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่กับใคร คุณจะเชื่อไหม ถ้าผมบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เที่ยงคืนตรง ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ทาง หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า Fm แล้วเจอกัน
เรื่องเล่า โกดัง สิบสาม
มี สายนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับลางบอกเหตุจากคุณบูนะครับก็
ครับอยู่สายที่หนึ่งครับ
อยู่สายที่หนึ่งแล้วยังไงขอต้อนรับคุณบูเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณบูครับ
สวัสดีครับ
คุณบูฟังอยู่ทางอ่าแถวไหนครับ
แถวนนทบุรีบางใหญ่ครับ
อ่าฟังสัญญาณชัดเจนนะครับ
ใช่ครับ
ครับอ่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอ่อลางบอกเหตุนะครับช่วยเล่าให้ทางทีมงานฟังหน่อยครับ
ใช่ครับ เอ่อ เรื่องนี้คือมันเกิดมาช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
คือวันนั้นพอดีผมมีกินเลี้ยงกับเพื่อนอยู่ ก็ไม่ ไม่ได้กินเลี้ยง คือกินกันแค่ สาม คนเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ผมต้องออกไปซื้อพวกกับแกล้มอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็เพื่อนผมอีกคนก็ขอออกมาด้วย
ครับ
คือต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนอีกคนออกมา
อืม
นะครับ ผมก็ขับ ขับมาไอ้ตรง ตรงถนนนี้บอกได้เปล่าครับ
บอกได้ครับบอกได้ครับ
เอ่อ มันเป็นถนนเลียบคลองประปานะครับ
ครับครับ
อ่า เส้นทางจาก ไอ้สี่แยกพงเพชรไปออกแจ้งวัฒนะได้อะครับ
ครับ
อา ผมก็ไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ
ครับ
แล้วตอน ตอนขากลับเนี่ย มัน ตอนนั้นช่วงนั้นอยู่ประมาณเที่ยงคืนกว่า ๆ ได้
ครับ
ผมขับรถมาค่อนข้างจะ เร็วนิด ๆ นะครับ
ครับ
แล้วทางมันเป็นทางโค้งนะครับ มัน ผมไม่เห็นรถ ผม ผมจะไม่เห็น จะไม่เห็นรถที่สวนมาเลย
อ๋อ
แล้วก็จะไม่เห็นอะไรเลยที่ ที่จะ ที่พอเราเลี้ยวโค้งไปแล้วเราจะ จะเห็นแบบไกล แต่ตรงนั้นจะเป็นโค้งของโรงเรียน
ครับ
ประถมอยู่โรงเรียนหนึ่งนะครับ
อืม
คือผมขับมาแล้วถนนมันโล่งมาก
โล่งมากนะครับอืม
ครับผม ผมก็บิดไปราว ๆ เกือบ ร้อย ได้ครับ
ครับ
พอดีมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งมันออกมาเนี่ย แล้วผมมันเบรก ผมเบรกไม่อยู่แล้ว คือต้องชนอะครับ
อ๋อ
มันต้องชนแน่ ๆ แล้วผมก็เลยเกร็งข้อมือให้มันแบบไม่ให้รถ ให้ ไม่ให้รถมันคว่ำ ถ้าเราคว่ำเราก็ต้องเจ็บด้วย
ครับ
ก็ต้อง ต้องชนให้เขาอะ
อ
พอ พอดีพอชนไปปุ๊บ
ืม
รถมันทับหมาตัวนั้นไปเลยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ทับหมาไปเลยแล้วก็
ครับ
ผมไปเบรกจอดแล้วหันมามองที
อาๆๆอ๋อ
มันนอนนิ่งไปแล้ว เพราะผมก็เลยเดินลงไปดู
ครับ
แต่เพื่อนผมที่เข้ามาผมเขาบอกไม่ต้องไปดูหรอกรีบกลับเถอะ แต่ประมาณนี้ผมบอกเออไปดูก่อน
อ๋อ
แล้วมันตายกลางถนนด้วย
ครับ
ก็ ก็ประมาณแล้วว่าไส้เขาไหลอะประมาณนี้
อ๋อ
ผมก็เลยลากเขาไว้ข้างทาง
ครับ
แล้วก็บอกแล้วก็ บอกยกมือว่าบอกอโหสิด้วยประมาณเนี้ย
ครับผม
พอดีผมก็ขับมาเรื่อยผมก็ ใจเริ่มไม่ดีแล้วผมว่ามันมีอะไรวันนี้มันใจไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยก็ขับลงมาแล้วพอดีเป็น
อ๋อ
ขึ้นสะพานนะครับตรงสะพานนี้จะเป็นไฟแดง
ครับ
ผมก็ติดไฟแดงอยู่คู่หนึ่งพอ
อา
ประมาณคู่หนึ่ง
ครับ
มันจะมีรถสวนมาเป็นเป็นรถ ทางทางสายหลักนะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง
อืม ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเทน่าเนี่ยฮะ
อือ ๆ ๆ
มีผู้ชายขับมาคนหนึ่งตอนแรกผมไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ อืม
แต่ พี่พี่ผมพี่ผมที่นั่งซ้อนหลังซ้อนท้ายผมมาด้วยแต่เป็นก็เหมือนเพื่อนเนี่ยฮะเขาบอกว่า
ครับ
สัน ไม่ดีแล้ว
อืม
พี่ว่ารีบกลับเถอะผมก็ไม่รู้เขาพูดว่าไงทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกัน
ครับ อา
ผมว่าเออเดี๋ยวรอสัญญาณก่อน
ครับ
พอดีพอสัญญาณรถของฝ่ายผมออกก่อนนะครับผมก็เลี้ยวไปเลี้ยวทางด้านซ้ายเพื่อจะไปทางแจ้งวัฒนะ
อืม
นะครับแล้วรถคันนี้ก็ตรงคือแบบว่าขับไล่ผมมาอย่างเงี้ยแต่ของเขายังเป็นไฟแดงอยู่คือเขาผ่าออกมา
ครับ ครับ อืม
อ่า พี่ผมก็บอกผมก็เห็นเขาบิดมาผมก็ แกล้งเหมือนจะแกล้งเขาอ่ะ
อา ๆ ๆ
คือแบบว่า แกล้งแบบบิดเหมือนกันว่าจะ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 แข่งรถกับเขาประมาณเนี้ย
ครับ
เออผมก็มีส่วนผิดอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ ไปไปพอไปปุ๊บพี่ผมบอกว่า สะกิดหลังบอกยายายา
อา
ผมบอกทำไมอ่ะพี่เขาบอกลองดูรถคันนี้ดีๆสิ เขาบอกพอผมมองไปนะพี่
ครับ
ผมว่าผมไม่เมานะ
อา ๆ
แต่ผมไม่เห็นเขามีหัว
อ๋อ
เข้าใจไหมพี่ผมไม่เห็นเขามีหัวนะช่วงที่เขาแซงผมไปอ่ะ
อา อา
นั่นนะผมก็ผ่อนคันเร่งของผมเลย
อ๋อ
อ่าแล้วก็พอไปถึงเส้นทางที่มันแบบมันจะเป็นทาง จากถนนสี่เลนจะสวนกันนะ
ครับอา ๆ
มันจะบีบเหลือสองเลนสวนกัน
อา ๆ ๆ
อ่า ผมเห็นจะจะประมาณ เขาแซงผมไปไปได้ประมาณเกือบร้อยเมตรนะพี่
ครับ
ผมเห็นเขาอยู่ดีเขาออกเลนขวาเฉยเลย
อา
เออแล้วก็มีรถกระบะ ขับสวนมาคันหนึ่ง
อา
พี่เชื่อไหมเขาประสานงานรถกระบะคันนั้นกลางคันเลยอะ
อ๋อ
ต่อหน้าต่อตาผมกับพี่ผมเลย
อ๋อ
แล้วรถนี่ผมเห็นรถเขาลอยแบบว่าโอ้โห ลอยเหมือนจะเหมือนจะข้ามรถกระบะคันนั้นไปอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้ข้ามนะเพราะรถแรงมันชนแล้วก็รถกระบะมันก็เบรกเลย มันชนแรงมากพี่
อ๋อ ครับ
แล้วผมก็รีบขับไปจอดดูเขาไง
อา ๆ ๆ ๆ
แต่ผม ผมไม่ไม่เห็นว่าเขากระดุกกระดิกแล้ว
อ๋อ
สักพัก ผมก็คนขับรถกระบะคันนี้เขาก็ลงรถมา
อา
แต่ตรงที่เขาชนในช่วงระหว่างชนมันจะอยู่ประมาณเกือบจะถึงหน้าหมู่บ้านยิ่งรวย
ครับ
ซึ่งซึ่งจะเป็นหมู่บ้านที่ผม เกิดกินเหล้ากับเพื่อนผมนี่แหละ
อืม
เขาเห็นคนรถที่เขาเดินลงมาเขาบอกว่าจะขอไปโทรศัพท์หน่อยประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็เดินไปผมผมก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้ายิ่งรวยเนี่ยมีโทรศัพท์โทรสาธารณะ
อืม
อ่าไปโทรเลยพี่ผมก็มองตามคนคนที่เขา โทรศัพท์เนี่ยปรากฏว่าเขาเดินเลยเดินเลยหมู่บ้านหมู่บ้านไปไงเดินเลยตู้โทรศัพท์ไปผมก็
ครับ
เอะใจแล้วทำไมเขาเดินเลย อ๋อที่จริงเขาจะเขาจะหนี ผมก็เลยบอกให้ ทางคนที่หมู่บ้านพวกชาวบ้านที่ออกมาดูเนี่ย ช่วยไปช่วยไปจับ
อืม
แล้วตอนที่เขาให้การกับตำรวจเขาบอกว่าเขาไม่เห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้
อืม
ทั้งที่ไฟไฟไฟถนนก็สว่างนะพี่
ครับ
อืม ผมเลยคิดว่าถ้าผมไม่ผ่อนคันเร่งเนี่ย
อืม
ไอ้คันที่ชนน่าจะเป็นคันของผม
อือ ๆ ๆ ๆๆ
เพราะรถของผมรถใหญ่กว่าแล้วแรงบิดมันมากกว่ามันต้องเร็วกว่าของเขาอยู่แล้ว
ครับ เออ ๆ ใช่ ๆ
นี่ครับทำให้ผมแบบรู้สึกว่าขนลุกมากเลยแล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยไม่มีอารมณ์จะทานเหล้าวันนั้นเลย
อ๋อ
เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ครับพี่
โอ้โฮ น่ากลัวครับ น่ากลัวครับ
อ
ก็นะเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นลางบอกเหตุ
ืม
นะครับ
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยังไงก็ดูแลตัวเองดี ๆ นะครับผม
อืมครับ
ครับผม
ครับขับรถขับราก็ระมัดระวังเมาไม่ขับเนาะ
ครับจะได้อยู่เป็นเอ่อแฟนรายการของเราไปตลอดไปเลยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ
อืม
สำหรับ อ่า เรื่องเล่าดี ๆ ในรายการวันนี้ครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยังไงก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับแฟนรายการของเราและเอาท่านที่ไม่ใช่แฟนรายการด้วย
คุณคิดว่าผีมีจริงไหม
ผมก็น้าอ้วนชวนสยอง แล้วก็คุณ
ผมเอฟอิติปิโสครับ
ครับผม วันนี้นะครับเรามาล่าผีกันที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในย่านพุทธมณฑลสายสองนะฮะ
คุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมคุณมินสับแหละ
สวัสดีครับ ผมป๋องไฟฉายครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ น่ากลัวสุดยอดครับที่นี่
ครับผม ก็ ที่เห็นอยู่ที่ข้างหลังนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
สุสานโสเภณีร้างครับเมืองกาญครับ
อ่าครับผม
แล้วคุณเคย เจอหรือยัง
เราได้ทำการสำรวจพื้นที่ภายในจนครบสมบูรณ์ทุกพื้นที่แล้วนะเดี๋ยวยังไงเราจะออกด้านนอกกันโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็เดินไปด้านนอก เฮ้ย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 ข้างนอกจับด้วยข้างนอกจับด้วยขอสองคนจับด้วยขอ จับไว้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  ไม่เอาแล้ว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 ผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
เป็นไรครับเป็นไร
มีอะไรบอกบอกพี่บอกพี่
พบกับเรื่องราวที่คุณไม่กล้าลอง ความสยองที่คุณเองก็ไม่กล้าที่จะสัมผัส
ใจเย็นใจเย็น
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาก่อนระวังระวังกระเบื้องเยอะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เที่ยงคืนตรง กับรายการ เรื่องเล่าโกดัง สิบสาม ทาง หนึ่งศูนย์สี่จุดสองห้า Fm แล้วเจอกัน
คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณนั่งอยู่คนเดียว แล้วอยู่ๆก็มีลมพัดวิวๆอยู่ข้างหลัง ไฟในห้องติดๆดับๆฝักบัวในห้องน้ำอยู่ดีๆก็ไหล ประตูห้องค่อยๆแง้มเปิด แล้วคุณก็ค่อยๆมองขึ้นไปบนเพดานมองขึ้นไป มองขึ้นไป มอง มอง ฮะฮะฮะ
เรื่องเล่า โกดัง สิบสาม